นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติอีณบัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นธรรมประดับสติปัญญาให้แก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้น้อมจิตน้อมใจ น้อมกายมา บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีในวันธรรมสวนะ ในวันนี้ เมื่อกุศลเจตนาอันเป็นไปทางกายและวาจาและใจเป็นไปพร้อมแล้ว ด้วยการกราบพระ สมาทานศีล ถวายทาน จากนี้ไปก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อให้ กุศลภาวนาจิตใจได้มีกำลัง มากยิ่งขึ้น วันนี้ได้ยกคาถาขึ้นเป็นนิเขปบทเขาเรียกว่าเป็นหัวข้อ ขึ้นต้นเพื่อเทศนา เรื่อง นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณของพ่อของแม่ รู้คุณผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณนี้ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระ พระศาสนา และพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ หรือว่าบรรดาญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย รู้ว่าท่านมีคุณ กตเวทิตาก็คือการตอบแทนคุณของผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น อาจจะเป็นพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีความเคารพและอ่อนน้อมอยู่ใน การเชื่อ ฟังหลักธรรมคำสอนและก็ประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดกุศลเจตนา เป็นคุณงามความดีในการบำเพ็ญบุญกุศลต่อไป ส่วนบิดามารดาก็เป็นการเลี้ยงดูตอบแทนคุณของท่านครูบาอาจารย์ก็เป็นการอ่อนน้อม เป็นการ เคารพและก็เชื่อฟัง ศิลปะวิทยาที่ครูบาอาจารย์ได้มอบ ได้บอกได้กล่าวได้สอน อันเป็นหน้าที่ของศิษย์ ที่จะพึง ซึมซับและก็รับฟัง ฉะนั้นวันนี้ ก็จะเน้นไปเรื่องของกตัญญูกตเวทิตารู้คุณพ่อแม่ด้วย ตอบแทนคุณของพ่อของแม่ด้วย <coughs> ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ต้องยกเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวมาประกอบ เพื่อให้สาธุชนทั้งหลาย ได้ยินได้ฟัง แม้จะเคยฟังแล้ว แต่ว่า ไม่เข้าใจแจ่มแจ้งก็จะชัดขึ้น จิตก็จะผ่องใส บรรเทาความ <coughs> ความลังเลและความสงสัย อื่นๆเสียได้แล้วก็สัมมาทิฏฐิ จิตย่อมตรง มีความซื่อตรงในคุณงามความดีซื่อตรงต่อกตัญญูกตเวทิตา เรื่อง ก็ จะยกพญานกแขกเต้า ซึ่งเป็น ชาดก นะ ปรากฏในพระไตรปิฎกนะเป็นชาดก ในการบำเพ็ญบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าในสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งมีความกตัญญูกตเวทิตาเลี้ยงดูบิดามารดา ทรงบำเพ็ญ กตัญญู ความกตัญญู ปรากฏเป็นคำกลอนสั้นๆว่า พญานกแขกเต้าเนี่ย ทำความกตัญญู ใช้หนี้เก่า ให้เขากู้ ฝังดิน ทิ้งเหว เป็นเป็นข้อความเป็นกลอนก่อนและเดี๋ยวจะขยายให้ฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่าในครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่ มหาวิหารเชตวันซึ่งเป็นวัดที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างถวาย ก็เป็นเรื่องของ โอกาสของผู้บำเพ็ญบุญกุศล ในคราวนั้นพระผู้มีพระเจ้าทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งเห็น เห็นภิกษุรูปหนึ่งซึ่ง อุปถากนะ เป็นการอุปถากเป็นการกระทำการเลี้ยงดู โยม ซึ่งเป็นโยม ที่อุปถากท่านนะเป็นโยมพ่อโยมแม่ ภิกษุรูปนี้ก็เป็นที่ปรากฏของ เพื่อนสหธรรมิกโดยทั่วไปภิกษุทั้งหลายก็รู้ว่า พระรูปนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ในบริเวณวัด พระผู้มีพระเจ้าก็อาศัยปารภเหตุที่ภิกษุเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่แหละ ก็เลยตรัส ตรัสถามภิกษุรูปนั้นว่าภิกษุทั้งหลาย เธอเลี้ยง โยมอยู่หรือ เป็นความสงสัยของภิกษุหมู่มากทั้งหลาย เมื่อภิกษุรูปที่ถูกถามตอบว่าพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เลี้ยงดูโยมอยู่ โยมอุปถากอยู่ พระองค์ก็สรรเสริญนะยกย่องว่าดีละดีละภิกษุ แม้ในอดีต แม้ในอดีตกาล บัณฑิตทั้งหลาย ก็เลี้ยงดูบิดามารดาเช่นเดียวกับเธอ ครั้นจะไม่ใช่มนุษย์ ครั้นจะไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ภิกษุ เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน กำเนิดในเดรัจฉาน เป็นพญานก ก็ยังเลี้ยงดูบิดามารดา แล้วก็ทรงนำในอดีตชาดกมาประกอบเพื่อเป็น เป็นอุปกรณ์ในการแสดงธรรมที่พระพุทธเจ้าจะพึงแสดง ก็ปรากฏว่าทรงย้อนไปในอดีตกาล ที่เมืองพาราณสีพระเจ้า พระราชาของครองแคว้นมคธ ทรงพระราชทานที่ดินให้กับ เจ้าขุนมูลนายทั้งหลายถือที่ดินถือที่ครอง การถือที่ดินครองที่นาเนี่ย ก็ปรากฏไปทั่ว ทุกภูมิภาคของโลก แม้ประเทศไทยเราก็มีในสมัยโบราณโบราณ เจ้าขุนมูลนายก็ได้รับพระราชทานถือครองที่ดินตามศักดินา ว่ากี่ไร่กี่ไร่ มีพราหมณ์ซึ่งเป็นเศรษฐี คอยสนองงานของพระราชาได้รับ ได้รับ พระราชทานที่นาประมาณ หนึ่งพัน กรีบ หนึ่งพัน กรีบกว้างใหญ่ไพศาลมาก เป็นพื้นที่ราบลุ่ม <coughs> สำหรับปลูกข้าวสาลี พราหมณ์นี้ มีพื้นที่มากมายก็แบ่งนะแบ่งเป็น สิบกรีบร้อยกรีบแปดสิบกรีบ ให้บริวารของตนคอยดูแล คือเหมือนกับว่าลงทุนให้แล้วก็ให้บริวารเนี่ย ทำนาข้าวสาลี พอแบ่งแล้วมีบุรุษคนหนึ่ง ต้องไปเฝ้าไปเฝ้าพื้นนา ประมาณ <coughs> ประมาณร้อยกรีด ก็ดูแลล้อมที่นาอย่างดีด้วยให้แข็งแรงป้องกันสัตว์ทั้งหลายที่จะมารบกวนข้าวสาลี พระโพธิสัตว์ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไร่ข้าวสาลีเนี่ยมันเป็นภูเขา และก็เป็นป่าไม้ป่าไม้งิ้วนะ ในป่าไม้งิ้วนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเกิดเป็นนกแขกเต้า ตั้งแต่เกิดมาก็มีร่างกายใหญ่โต มีความสมบูรณ์ ผิวพรรณวรรณะสรีระ ตัวใหญ่โดดเด่นกว่านกแขกเต้าทั่วไป พอเติบโตขึ้น พ่อ พ่อก็เริ่มชราเริ่มแก่ก็เลยบอกลูกชาย พญานกแขกเต้าว่าลูกเอ๋ยจากนี้ไปพ่อ บินไปไหนไม่ไหวแล้วจากนี้ไปธุระในการดูแล บริวารนกแขกเต้าทั้งหลาย เธอจะต้องดูแลญาติพี่น้องต่อไป พญานกแขกเต้าตั้งแต่รับ ได้รับการมอบหมายภาระให้ดูแล นกแขกเต้าฝูงนั้น ก็ไม่ให้พ่อแม่ออกไปไหนอีกเลยให้อยู่แต่ในรัง แล้วก็ตนเองก็บินไปหาข้าวสาลีมา พาบริวารพา นกแขกเต้าทั้งหลายซึ่งเป็นบริวารของตนไปกินข้าวสาลีในที่ต่างๆในป่าหิมพานต์บ้าง ต่อมาก็จำได้ว่าในทิศ ทิศตะวันออก เฉียงเหนือที่เราอยู่เนี่ย มีข้าวมีไร่ข้าวสาลีของบรรดามนุษย์ทั้งหลายได้ปลูกไว้ ไปดูซิว่ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ไหม พอบริวารของนกมาบอกกล่าวอย่างนั้น ว่า ไร่นาข้าวสาลีทั้งหลายมีความบริบูรณ์บัดนี้ข้าวได้สมบูรณ์แล้ว ก็พากันมากิน กินแต่ละครั้งเนี่ยวิธีการกินของนกแขกเต้าทั่วไปก็ตัวเล็กๆแต่พญานกแขกเต้าเนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่ากับนกยูงนะประมาณนกยูงใหญ่ๆแต่ลำตัวเนี่ยอ้วน อ้วนใหญ่คล้ายๆคล้ายๆดุมเกวียน ดุมเกวียนก็ขนาดเสาเนี่ยโยม ดุมเกวียนใหญ่ๆเนี่ยตัวขนาดเสา <laughs> อ้วนๆนกแขกเต้าพระโพธิสัตว์ เวลานกแขกเต้าพระโพธิสัตว์กินเนี่ยกินเต็มท้องเลย อิ่ม แต่อิ่มแล้วเนี่ยไม่หยุดการกิน เอาจะงอยปากจิกรวงข้าวสาลีเนี่ยรวมกันรวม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 แล้วมัดเป็นฟ่อนรวมกันเป็นฟ่อนข้าวเราคงเคยเกี่ยวข้าวเนาะ มัดเป็นฟ่อนข้าว แล้วก็ใช้จะงอยปาก ขาเนี่ย มัดรวมกันแล้วก็หอบออกมาด้วย จิก คาบคาบฟ่อนข้าวนะ บินเอากลับมาด้วย พอมากินข้าวที่ผืนนา ที่ที่พราหมณ์เศรษฐีเนี่ยให้คนดูแลไว้เนี่ย คนเฝ้านาเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการแบ่งที่นา พอเห็นนกมากินอย่างนั้น ก็ไล่นะวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางขวา ไม่สามารถจะห้ามนกได้แล้วก็สังเกตเห็นว่ามันมีมันมีตัวหัวหน้าเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ นกแขกเต้าตัวนี้ใหญ่มาก มีสีคาดแดงรอบคอ ขาเท้าแดงตัวใหญ่กว่าตัวอื่นมากโดดเด่นเห็นชัดเลย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงมากินทุกวันข้าวก็ล่อยหล่อลงกลัวจะมีความผิด เลยไปหาท่านเศรษฐีพราหมณ์ บอกว่าจะคืนนาแล้ว ข้าพเจ้าจะคืนนาแล้วไม่ไหว ทนต่อการ ที่นกแขกเต้าลงมากินเยอะๆไม่ได้ ก็เลย เศรษฐีก็ถามว่า มันมีเหตุผลอะไรมีอุปสรรคปัญหาอะไร คนเฝ้าสวน ข้าวสาลีเนี่ยไร่ข้าวสาลีเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า บัดนี้พญานกนกแขกเต้า ฝูงใหญ่ นะหลายร้อยตัวลงมากินข้าวสาลี แล้วสังเกตเห็นว่ามีตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหญ่กว่า ลักษณะสง่างาม ผิวพรรณสวย ในตาโพรงแดง ขาเท้าสีแดง เป็นตัวใหญ่ นกตัวนี้กิน อิ่มแล้วเนี่ย ก็ยังเอาจะงอยปาก จิกข้าวสาลีเป็นรวงแล้วก็มัดเป็นฟ่อน แล้วก็คาบบินไป ไม่รู้ว่าไปทำรังไปทำขนไปทำอะไร อาการของคนเฝ้านาเล่าให้ พราหมณ์เศรษฐีฟังดังนี้แค่ฟังกิริยาท่าทางบุคลิกลักษณะลำตัวของนกแขกเต้านะ พราหมณ์ซึ่งเป็นเศรษฐีเนี่ย เกิดความรักแล้ว เกิดความรักในพญานกแขกเต้าว่านกตัวนี้มีอะไรที่แปลก แค่ฟังการเล่าอย่างเดียวนะอันนี้คือบุญที่พระโพธิสัตว์สร้างมา ว่าทรงมีมีความ ก่อให้เกิดความรัก กัลยาณมิตรต่อบุคคลทั้งหลาย ก็เลยสนใจ พราหมณ์พราหมณ์เศรษฐีก็เลยบอก คนเฝ้าสวนว่า เธอรู้จักบ่วง แล้วไหม ทำบ่วงทำแล้วเนี่ย คนเฝ้าก็บอกว่า ข้าพเจ้ารู้จัก ถ้าอย่างนั้นเธอจงทำบ่วงทำแล้วดัก ดัก จับตัวใหญ่เนี้ยมาให้เรา เอามาเป็นๆ แล้วคนเฝ้าก็ไปทำบ่วงทำแล้ว แล้วไปวางที่พื้นนาข้าวสาลี วันต่อมาพญานกแขกเต้าก็พาบริวารลงบินมาหลายร้อยตัว กินข้าวปกติ พอ บริวารบินลงปุ๊บ ตัวพญานกแขกเต้าก็บินลง เหยียบพื้นดินเท่านั้น เหยียบขาเนี่ยสอดลงไปในบ่วงพอดี มันเป็นเรื่องของเหตุความพลาดพลั้ง พอเท้าเหยียบปุ๊บแล้วเนี่ยก็ลัด ลัดปุ๊บ ด้วยภาวะเป็นพระโพธิสัตว์ มันมีความรับผิดชอบต่อบริวารและก็ลูกน้อง รู้ว่าตัวเองติดบ่วง แต่ว่า ไม่ร้อง ไม่กระวนกระวาย แล้วคิดว่าถ้าหากว่าเราร้อง เรากระวนกระวาย บริวารทั้งหลาย จะไม่กินข้าว จะพากันบินหนีไป จะไม่อิ่ม เนี่ยมีความรับผิดชอบต่อชีวิต และก็ครอบครัว ก็เลยอดทน จนบริวารทั้งหลายกินอิ่ม ก็ส่งเสียงร้องสามครั้ง เพื่อให้สัญญาณให้บริวารทั้งหลายหนีไป พอส่งเสียงร้องปุ๊บ พยา บริวารของนกแขกเต้าทั้งหลายก็บินหนี บินหนีโดยที่ไม่หันมามองพญานกแขกเต้าเลย พญานกแขกเต้าก็มองเห็นว่าบริวารไม่มี ไม่มีตัวไหนสักตัวหนึ่งไม่มีใครเลยที่จะเหลียวแลมองเรา ก็เลยนึกในใจน้อยใจว่า เออ เราเคยดูแล เหล่าบริวารทั้งหลายเหล่านี้ คุ้มครองปกป้องรักษา แต่บัดนี้มีภัย ไม่มีใครมองเราเลย ก็เลยนึกว่าเราทำกรรมอะไรกับสิ่งเหล่านี้ไว้ นี่เป็นปัญหาที่หนึ่ง นะแทรกเข้ามา และตัวเองก็ถูก คนเฝ้านาข้าวสาลีจับ จับไปก็ไปให้พราหมณ์ซึ่งเป็น เศรษฐี นะพราหมณ์ซึ่งเป็นเศรษฐี รับ พญานกแขกเต้ามา คนเฝ้าเนี่ยก็มัดขามัดอะไรเรียบร้อยนะ มัด แล้วก็ขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ไปมอบให้กับท่านเศรษฐี เศรษฐีพราหมณ์เนี่ยก็นั่ง แล้วก็เอาพระโพธิสัตว์เนี่ยพญานกแขกเต้าเนี่ยวางบนตัก แล้วก็ลูบจับเบาๆ ค่อยๆถนอมเบาๆ แล้วก็ถาม ตั้งแต่ได้ยินบอกเล่าเรื่องราวนกแขกเต้าก็รักแล้ว พอเห็นยิ่งรักใหญ่เลย ด้วยความรัก ด้วยความสนใจในชีวิตของพญานกแขกเต้าจึงถาม พราหมณ์เศรษฐีจึงถามนกแขกเต้าว่า เจ้า กินข้าว กระเพาะเจ้าคงใหญ่กว่านกอื่นๆนะ ถามเป็นคำถาม เพราะตัวมันใหญ่ กระเพาะของเจ้าเนี่ยคงจะใหญ่กว่านกอื่น เจ้าจึงกินมาก แล้วก็ เจ้าเอาข้าว ม้วนเป็น ฟ่อนข้าว แล้วก็บินกลับไปด้วยเนี่ย เจ้าไปทำยุ้งทำฉางไว้ในป่างิ้วเหรอ เจ้าเอาข้าวของเราไปฝังไว้ที่ไหน เอาไปเก็บที่ไหน เอาไปเยอะจัง เอาไปทุกวัน แล้วก็ข้อสุดท้าย ก็ถามว่าเราเนี่ยมีเวรมีกรรมอะไรกับเจ้า จึงได้มาเจอวิบากกรรมแบบนี้ เจ้าจึงมากินข้าวของเรา พญานกแขกเต้าก็ตอบเป็นภาษามนุษย์ เป็นกำลังพิเศษของพญาพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริง แต่สามารถที่จะพูดภาษามนุษย์ได้ ก็ตอบท่านเศรษฐีไป ว่าท่านเศรษฐีพราหมณ์ ข้าพเจ้า มีกิจ ที่จะต้องกระทำ ด้วยภาระและหน้าที่ที่เป็นผู้ดูแลฝูงนกแขกเต้า หลังจากที่พ่อ แก่เฒ่าแล้ว หากินไม่ไหว ข้าพเจ้าดูแล บริวารต่อจากพ่อ หน้าที่ของข้าพเจ้าคือใช้หนี้เก่า หนึ่ง ให้เขากู้หนึ่ง ฝังดินไว้หนึ่ง ทิ้งเหวหนึ่ง จริงๆทิ้งเหวเป็นข้อเสริมเข้ามานะ มีสามข้อ ใช้หนี้เก่า ให้เขากู้ ฝังดิน เศรษฐีพราหมณ์ก็เลยสงสัยชอบว่าอะไรหนอ คือการใช้หนี้เก่า อะไรเล่า ให้เขากู้ และอะไรเอ่ย ฝังดินไว้ พญานกแขกเต้าก็บอกว่าพราหมณ์ การใช้หนี้เก่าก็คือข้าพเจ้ามีพ่อแม่ที่แก่แล้ว ท่านไม่สามารถที่จะหากินอะไรใดๆได้ สมัยก่อนเนี่ยท่านเลี้ยงข้าพเจ้ามา บัดนี้ท่านชรา เมื่อท่านชราอย่างนี้ข้าพเจ้าจึงนำข้าวสาลีเนี้ยไป อุปการะตอบแทนคุณของบิดามารดา ซึ่งเป็น นกที่ชราภาพ การกระทำของข้าพเจ้านี้คือใช้หนี้เก่าที่ท่านเลี้ยงมา ประการที่สองให้เขากู้ก็คือข้าพเจ้ามีลูกน้อยอยู่หลายตัว ในบรรดาลูกน้อยเหล่านั้นข้าพเจ้าได้ให้กำเนิดเขามาแล้ว ข้าพเจ้าจึงต้องเลี้ยงดู ลูกน้อยของข้าพเจ้า ข้าวสาลีนี้จึงนำไปเพื่อลูกน้อยทั้งหลายให้เขาเติบโตขึ้นมีชีวิตที่อยู่รอดและปลอดภัย คือเลี้ยงลูก <coughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยา และประการที่สามในป่าไม้งิ้ว มีลูกนกอื่นๆซึ่งเป็นนกพิการ ปีกขนปีกไม่มีเจ็บบ้างป่วยบ้างไม่สมประกอบเยอะแยะมากมาย ข้าพเจ้าจึงต้องหอบ <coughs> หอบข้าวสาลีเนี้ย ไปเพื่อ ฝังดิน ฝังทรัพย์ทั้งหลายไว้ ส่วนให้ลูกเนี่ยคือให้เขากู้ให้ลูกกู้บุญคุณ ก่อให้เกิดบุญคุณต่อลูกคืออุปการะลูกไว้ก่อนเดี๋ยวลูกก็จะตอบแทน ส่วนฝังดินไว้ก็คือช่วยเหลือสงเคราะห์ลูกทั้งหลายซึ่งเป็นญาติญาติ ซึ่งพิกลพิการทั้งหลาย และส่วนที่สี่คือทิ้งเหวเนี่ยคือ ข้าพเจ้าได้กินเอง อันนี้เสริมเข้ามาเป็นการกินเองเนี่ยเป็นการทิ้งเหวเสียเสียเปล่า ไม่ได้ก่อให้เกิดความกตัญญูแต่อย่างใด ใช้หนี้เก่าก็คือกตัญญูตอบแทนคุณของพ่อของแม่ ให้เขากู้ก็คือเลี้ยงลูก ซึ่งเป็นลูกน้อยของตน ฝังดินไว้ก็คือไปสงเคราะห์ญาติทั้งหลายซึ่งเป็นนกพิกลพิการทั้งหลาย เศรษฐีพราหมณ์พอได้ฟังอย่างนั้นจากแรกเริ่มได้ยินก็รักเห็นก็รัก พอได้ฟัง สนทนาคำถามและคำตอบ ว่านกพญานกแขกเต้าตัวนี้มีคุณธรรมเหลือเกิน จึงมีความรักเพิ่มขึ้นมากมาย นำ พราหมณ์นี่นำน้ำมันนะน้ำมันมาทาขานวดให้ ให้ บรรเทาความเจ็บป่วย แล้วก็นำข้าว สาลีคลุกน้ำผึ้ง แล้วก็น้ำตาลกรวด มาให้ นกแขกเต้าพระโพธิสัตว์กินในถาดทอง แล้วก็สนทนาปราศัยอื่นๆอะไรชื่นชมในความกตัญญูแม้เป็นสัตว์เดรัจฉาน <coughs> จากนั้นต่อจากนั้นก็มีจิตใจอ่อนโยนพราหมณ์เศรษฐีก็ได้ยก ยกนาข้าวสาลีทั้งหมดพันพันกลีบเนี่ย ให้พญานกแขกเต้า พญานกแขกเต้ารู้ประมาณการในการบริโภคและการกินของตนและก็บริวารฝูงนก จึงรับแค่เพียงแปดสิบกลีบ รับแค่เพียงพอกิน แล้วก็คืน นาที่เหลือให้กับเศรษฐีพราหมณ์ นี่คือบริบทและความกตัญญูของพระโพธิสัตว์ แม้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่เคยหยุดหย่อนของการทำคุณงามความดีบำเพ็ญบารมีกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อผู้มีพระคุณ มีพระโพธิสัตว์ประเภทเดียวเท่านั้นที่ไม่เคยลดละไม่เคย ไม่เคยห่าง เว้นหรือเหน็ดเหนื่อยต่อการบำเพ็ญบารมีเลย ความกตัญญูกตเวทีที่โดดเด่นในชาติที่เป็นพระ พญานกแขกเต้าเนี่ยเป็นที่ชื่นชม จึงเป็นกลอนที่ บ่งบอกและก็พูดถึงกันบ่อยๆว่า ความกตัญญูเนี่ยคือใช้หนี้เก่า ให้เขากู้ฝังดินและก็ทิ้งเหว ดังที่ได้กล่าวมา เมื่อมาสำรวจตรวจดู เพื่อให้เกิด อุทาหรณ์และคติสอนใจกับเราทั้งหลาย ในเวลาที่เรายังเป็น บุตรของบิดามารดา เราตอบแทนคุณท่านไหม เป็นเรื่องของการ ใช้หนี้เก่า อ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อฟัง ดำรงวงตระกูลตอบแทนป้อนข้าวป้อนน้ำให้ความเคารพให้ความยำเกรงต่อบิดามารดาและก็ญาติผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระพุทธศาสนา และก็พระธรรมคำสอนประพฤติปฏิบัติตามสมควรอยู่ก็ชื่อว่ากตัญญูเป็นการใช้หนี้เก่า สองให้เขากู้ ท่านทั้งหลายมีลูก มีลูกซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ลงทุนนะลงทุนให้ลูกกู้ให้แล้วให้อีกกู้จนตัวเลขจำไม่ได้แหละไม่รู้ว่ากู้อะไรไปบ้าง แต่ก็เป็นหน้าที่สัญชาตญาณของความเป็นพ่อคนแม่คน อันนี้ก็เหมือนพระโพธิสัตว์ก็ทำ <coughs> สิ่งที่เราให้ลูกกู้ เรื่องทรัพย์เรื่องความรักความเมตตากรุณามุทิตาต่อลูกทั้งหลาย นับเป็นการสร้างบารมีในสมัยเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ฝังดินก็คือญาติทั้งหลายหลานทั้งหลาย <coughs> เครือญาติ ก็มีการที่เรามีโอกาสจะได้สงเคราะห์บุคคลทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมีโอกาสก็บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีในสิ่งเหล่านี้ไปด้วย เพราะว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยาก การที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยและก็ได้บำเพ็ญบารมีคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้หาได้ยาก เมื่อมีโอกาสพึงกระทำไปด้วยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังความสามารถของตนก็จะชื่อว่าฝังดินคือฝังคุณงามความดีไว้ในเครือญาติและพระพุทธศาสนา <coughs> ส่วนทิ้งเหวก็แน่นอนในชีวิตของความเป็นมนุษย์ ย่อมจะต้องกินใช้ เราทั้งหลายก็กิน เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง กินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ จึงจะเกิดกำลังวังชาเกิดสติปัญญา พลานามัยที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์ใช้ชีวิตอย่างผาสุก ก็หลีกเลี่ยงในสิ่งที่มึนเมาแล้วก็ให้โทษไม่เกิดประโยชน์ เกินกำลังและความต้องการของร่างกายมันก็จะเกิดโทษ จะเป็นส่วนมากฉะนั้นการใช้หนี้เก่าให้เขากู้ฝังดินและทิ้งเหว <coughs> จึงเป็นบทแห่งธรรมที่ สาธุชนทั้งหลายจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลาตามความเหมาะสม ซึ่งจะสอดคล้องกับพญานกแขกเต้าซึ่งเป็นเทศนาในวันนี้ ลำดับแห่งพระธรรมเทศนา ก็เป็นตั้งแต่ต้นจนจบ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาเรื่องพญานกแขกเต้ามีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดา เลี้ยงดู บุตรธิดาของตนสงเคราะห์หมู่ญาติทั้งหลายก็พอสมควรแก่เวลา ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์พร้อมคุณงามความดี วาสนาบารมีที่สาธุชนทั้งหลายได้สร้างสั่งสมและอบรมมาดีแล้ว ในปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นตบะ เดชะ เป็นทั้งพระวะและปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ปราศจากทุกโศกโรคภัย พยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใด หากสิ่งนั้นๆไม่ผิดหลักธรรมคำสอน กฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้สิ่งที่ปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทั่วกันทุกท่าน อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้